เอิ้นหลายรอบแล้วหลังจากอันนี้แล้วกลับมานี่มันบอก
มาเด้อขวัญเอ้ยบัดนี้
เอิ้นหลายรอบแล้ว
เยี่ยมยามถามข่าว ผ่าตัดใส่ติ่งพะนะ
เอาเขียดไปน้ำได้เอา
ได้เขียดมาน้
เอาไปกินน้ำหยำ
ำกินน้ำทางดิโอ้ขอบคุณมากครับ เกี่ยวเลย
ยอดทีวีเบิ้งคุณ
โอ้ย สุขแดนไหนไงเท่าเราอยู่นา
บ่ได้ไปใส่แล้วเนี่ย
รถว่ามันถึงเลขบกยัง
ได้อย่างเนี้ย โอ้นี่แหละครับมาหากันบักกอมาฝากเรื่องบักกอมาฝากถึงข้าวโพดอีกพุ่นนะโอ้ยเอาโอเคครับ เดี๋ยวจะมาเยี่ยมมายามไม่เด้อไอรดาออฟฟิศอืม มันนั่งชิวๆเนี่ย เหมาะอะไร มันปลูกไหนมันงามเบิดแล้วเนาะ
ก็บันบักสัง
เออมันน่าบักสัง
มา
ติดผมเนาะอันนี้นะครับเนี่ยเฮ็ดดิ โอ้
อันนั้นกันเอียงก่อนเจ็ดลิ้นใหญ่ โย
ฮะ
เจ็ดลิ้นใหญ่เขาเอิ้น
ไหนต้นไหนเนี่ยติ ไหน
อ๋อคนเราไปปลูกวุ่นๆกัน
นี่ติ
เจ็ดลิ้นใหญ่
อ๋อผมเห็นอ๋อผมเห็นด้วยเนี่ยผมว่าหางหางหางคืองูไหม ผมเห็นว่าหางคืองูเนี่ยผมมากๆด้วยนะฮะ
น่าเขาบักท่องบักแดงไปปลูกย่อยยำย่างอยู่ที่
อ๋อได้เขากินได้บ่กินได้